สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับวิเคราะห์ฟุตบอล ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมจะมาคัดเน้นๆให้ สาม ตัวเหมือนเดิมครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นิวคาสเซิลพบลิเวอร์พูล เกมนี้มีโอกาสออกได้ทั้งสองฝั่ง เจ้าสาลิกาดง นิวคาสเซิลต้องต่อเพราะรั้งหัวตาราง และได้เล่นในรังเหย้า เกมนี้รักษาอันดับ สี่ แต่ผลงานก็หนักไปทางเสมออีก แต่ก็แพ้ยาก เกมเหย้าได้ชนะ สาม เสมอ สอง ฝั่งยอดทีม หงแดงลิเวอร์พูล เหลือลุ้นแค่ถ้วยแชมเปี้ยนลีก เพียงใบเดียว และโอกาสติดโซนแชมเปี้ยนลีก น่าจะลำบากแล้ว ขุมกำลังเริ่มลงตัว แต่ก็มาช้าเกินไป กับ สอง เกมหลัง แพ้รวดทั้งรายการ เอฟ เอ คัพและพรีเมียร์ลีก มองเห็นเกมเยือนยังเป็นปัญหาใหญ่ เกมเยือนชนะเกมเดียวที่เป็นรายการ เอฟ เอ คัพจากทั้งหมด ห้า เกม มองว่าเกมเปิดแลกตามสไตล์ เจ้าบ้านน่าจะใช้ความได้เปรียบ เล่นในรังเหย้า เบียดเอาชนะไปได้ ไปต่อกันคู่ที่ สอง บุนเดสลีกาเยอรมัน มึนเช่นกลัดบัค พบบาเยิร์นมิวนิก เกมนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ากลัดบัค เตรียมแพ้คาบ้านได้เลยเพราะทุกอย่างตกเป็นรองกว่าเยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่พอจะขิงได้หน่อยก็คือ ห้า นัดท้ายที่พวกเขาเจอกับจ่าฝูงนี้ไม่น่าเชื่อว่า พวกเขาจะไม่เคยแพ้แล้ว แม้แต่เกมเดียว จึงมองว่าการเปิดบ้านวันนี้ สายนักลงทุนรู้แล้วล่ะครับว่าควรเลือกลงทุนฝั่งใด ประกอบกับบาเยิร์นจ่าฝูงลีกกลางสัปดาห์หน้ามีเกมนัดตัดสินในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลขที่ สอง รออยู่อีกด้วยเท่ากับว่าซิปเยือนคราวนี้นั้นน่าจะมีการ rotation อย่างไม่ต้องสงสัย ฉะนั้นกับราคาที่เปิดมาให้เสือใต้ต่อ หนึ่งจุดห้า แบบนี้ ส่วนตัวผมว่าสูงเกินความจำเป็นไปหน่อยละครับ อยู่ข้างบอลรองเสียดีกว่าได้ลุ้นกว่าเยอะจริงๆ ฟันธงรองกลัดบัก ซัดคู่แข่ง และคู่สุดท้ายของคืนนี้ กันโชเซเรียอาอิตาลี มอนซาพบเอซีมิลาน เจ้าถิ่น มอนซาช่วงหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่แพ้ในลีกมา แปด นัดติดชนะ สี่ เสมอ สี่ เกมล่าสุดบุกไปชนะโบโลญญา ศูนย์ต่อหนึ่ง จนตอนนี้ขยับขึ้นมาจากทีมท้ายตารางมาอยู่อันดับ สิบ นัดนี้จะต้องรอรับการมาเยือนของ เอซีมิลาน ทีมแชมป์เก่า ตอนนี้อยู่อันดับ ห้า ก่อนหน้านี้โชว์ฟอร์มน่าผิดหวัง แพ้ในลีก สาม เกมรวด เพิ่งจะมาเกมล่าสุดที่คืนฟอร์มเก่ง เปิดบ้านเฉือนชนะโตริโน่ หนึ่งต่อศูนย์ กลางสัปดาห์ลงเล่นในแชมเปี้ยนลีก ยังรักษาฟอร์มเก่งเอาไว้ได้ เอาชนะสเปอร์ หนึ่งต่อศูนย์ นัดนี้เจ้าบ้านจะไม่มี ซามูเอเล่ วิกนาโต ที่บาดเจ็บ ส่วนทีมเยือนจะขาดไมมะเยิงฟิกาโย โทโมริอิตมาเอน เบนาเซอร์ และแซจินโยเรต ที่บาดเจ็บทั้งหมด เจ้าบ้านมอนซ่า ผลงานไม่ธรรมดา ไม่แพ้มา แปด นัดติด ก่อนหน้านี้ก็สู้กับบรรดาทีมใหญ่ได้แบบสูสี เสมอกับอินเตอร์มิลาน สองต่อสอง และบุกไปชนะยูเว่ ศูนย์ต่อสอง เชื่อว่าเกมนี้ มอนซ่าก็น่าจะทำเกมสู้กับ เอซีมิลาน ที่ฟอร์มยังดูมีปัญหา ก่อนหน้านี้ไม่ชนะในลีก ห้า นัดติด ผลนัดนี้เจ้าถิ่น มอนซ่า มีลุ้นเก็บแต้มในบ้านตัวเอง อย่างน้อยก็น่าจะยันเสมอได้ ก็มาสรุปกันอีกทีนะครับ คู่แรกผมให้ไปที่นิวคาสเซิล คู่ที่สองกลัดบัก และคู่ที่สามมอนซ่า ใครชอบตามนี้ก็จัดได้เลยนะครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดี แตกอิ่มอิ่มจุกจุกกันนะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ